สวัสดีค่ะ วันนี้ครูก็มาอัดคลิปวิดีโอเฉลยนะข้อ หนึ่งจุดสาม จนถึง หนึ่งจุดสิบสอง ให้พวกเธอกันเนาะเอ่อมาเดี๋ยวมาดูกันนะ เดี๋ยวดูกันใช่ หนึ่งจุดสิบสอง ป่ะ เดี๋ยวครูพูดมั่วอีก <laughs> เออ ถูกต้องนะคะ อ่านะ ห้องไหนที่ครูเฉลยไปบางข้อแล้วก็ย้อนดูเอาละกันแล้ว แล้วก็หรือไม่ก็ข้ามข้ามไป เริ่มต้นนะ หนึ่งจุดสาม เนาะรูปทั่วไปทวนก่อนนะรูปทั่วไปเนี่ยนะมันคืออยู่ในรูปอะไร y เท่ากับ ax กำลังสองบวก bx บวก c ใช่ไหมลูกเนาะอีกอันนึงที่เราต้องใช้ก็คือกำลังสองสมบูรณ์เนาะหน้าบวกลบเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาขยับก่อนนิดนึงดีกว่าใช้พื้นที่อ่าขยับไปทางซ้ายอ่ะโอเคมาสูตรกำลังสองสมบูรณ์นะคะก็สูตรมีอยู่ว่าหน้าบวกลบหลังทั้งหมดยกกำลังสองเท่ากับหน้ากำลังสองบวกลบสองหน้าหลังบวกกับหลังยกกำลังสองอืมเริ่มละข้อ หนึ่งจุดสาม นะคะอ้าวเริ่มต้นเนาะต้องการให้ y อยู่ตัวเดียวดังนั้นเนี่ยนะเราก็จะโยกมันไปซะใช่ไหม y จึงเท่ากับนะคะ x ยกกำลังสองทุกอย่างเขียนเหมือนเดิมก่อนลบ สอง x บวกสามนะ สอง x โยกไปกลายเป็นลบ สอง x ถูกปะลบหกโยกไปเป็นบวกหกต่อมา y ของเราเท่ากับ x กำลังสองมีตัวเดียวเขียนไปซะเออตัวนี้นะมีพวกกันเห็นไหมลบ สอง x กับลบ สอง x ก็กลายเป็นลบ สี่ x เนาะตัวนี้บวกสามกับบวกหกเป็นบวกเก้าโอเคป่ะ เสร็จเรียบร้อยนี่ไงนี่ a กำลังสองบวก bx บวก c ได้ละจบไม่ยาก หนึ่งจุดสี่ นะคะเหมือนกันจ้าให้ y อยู่ตัวเดียวดังนั้นไอ้เจ้านี่โยกไปไอ้เจ้านี่โยกไปเริ่ม y ของเราเท่ากับเขียนทางขวาเหมือนเดิมก่อน ห้า x ยกกำลังสองลบ สอง x ลบสี่โยก เจ็ด x ไปจากบวกเป็นลบ เจ็ด x จากลบสี่โยกไปเป็นบวกสี่โอเคเนาะจากนั้นลูก y ของเราเท่ากับนะคะ ห้า x ยกกำลังสองที่เดิมนะลบ สอง x กับลบ เจ็ด x เป็นเท่าไหร่นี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 ่พวกเดียวกันถูกไหมกลายเป็นลบ เก้า x นะและไอ้นี่ก็พวกเดียวกันลบสี่กับลบบวกสี่เป็นไงหมดไม่ต้องใส่จบแค่นี้โอเคเนาะง่ายจะตาย หนึ่งจุดสาม หนึ่งจุดสี่ หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดหนึ่ง กับ หนึ่งจุดสอง ง่ายกว่าข้อ หนึ่งจุดห้า ละเริ่มกำลังสองมาละนะคะอ่ะ y นะต้องใช้กำลังสองมาก่อนเนาะนั่นหมายความว่าไอ้เจ้านี่คือหน้า ไอ้เจ้านี่คือหลังโอเคไหม วิธีการใช้เริ่มหน้ากำลังสองก็เอ่อ x กำลังสอง บวกสูตรบวกเนาะสองคูณหน้าคือ x หลังคือสามอ่ะบวกกับหลังยกกำลังสอง โอเคป่ะ ได้มาต่อ x กำลังสอง สองคูณสามเป็น หก x สามกำลังสองเป็นเก้าจบ นะ หนึ่งจุดหก ทำนองเดียวกันอ่า สี่ x นะคือหน้าเอา สี่ x มาเลยนะอ่าแล้วก็หลังคือ เลขหนึ่ง เริ่ม y เท่ากับหน้ากำลังสองอ่าไม่ใช่ สี่ x แล้วยกกำลังสอง x อืดไม่นะต้องทั้งหมดลูก นะเพราะหน้าของเราคือ สี่ x นะ สูตรลบถูกปะลบสองคูณหน้าหน้าคือ สี่ x หลังคือเลขหนึ่งอ่ะสองหน้าหลัง บวกหลังกำลังสอง จากนั้นนะคะเริ่มละ สี่ x ทั้งหมดยกกำลังสองก็คือสี่ก็กำลังสอง x ก็กำลังสอง นะก็เลยเป็น สิบหก x สองคูณหน้าคูณหลังสองคูณสี่คูณหนึ่งก็เป็น แปด x โอเคเนาะหลังยกกำลังสองก็เลขหนึ่ง อุ้ยลืมกำลังสองตรงนี้ จบสวยๆ โอเคเนาะอ่า ไปหนึ่งจุดเจ็ดต่อใครไม่ทันก็แคปหน้านี้ไว้นะคะหรือไม่ก็พอสเอาไว้นะคะแล้วค่อยไปดู นะหนึ่งจุดเจ็ด หนึ่งจุดแปด อ่ะ หนึ่งจุดเจ็ด เราอุ้ยครู เขียนทวนอีกแล้วเดี๋ยวนะขอลบเอาละกัน ขี้เกียจเขียนไม่รู้มันไม่รู้อะไรมันจะ work กว่า เออลบเอาดีกว่าเดี๋ยวเขียนใหม่เขียนใหม่อ้าวสูตรบอกว่าไง y เท่ากับ ax กำลังสองบวก bx บวก c อ่าเขียนบ่อยๆมันจะได้จำได้นะเอาจริงๆเออหน้าบวกลบหลังทั้งหมดยกกำลังสองเท่ากับหน้ากำลังสองบวกลบสองหน้าหลัง บวกหลังกำลังสอง นะอ่าเริ่ม หนึ่งจุดเจ็ด นะคะ หนึ่งจุดเจ็ด บอกว่า y ของเรามีอยู่ละ ไอ้หกเนี่ยไว้ที่เดิมก่อนทำวงเล็บข้างหลังก่อน นะโดยที่หน้าของเราคือ x อ่ะ แล้วก็หลังเราคือเลขห้า ได้มาละ หน้ากำลังสองอ่าลบ สองคูณหน้าคูณหลังอุ๊ยลบ ปิดวงเล็บก่อนอ่ะ หลังคือห้าแล้วก็บวกกับหลังก็คือห้ายกกำลังสองอ่ะต่อมาปิดวงเล็บเออเลขหกแปะไว้ที่เดิมก่อนทำในวงเล็บให้เรียบร้อย x กำลังสอง สองคูณห้าเป็นสิบลบสิบ x ห้ากำลังสอง ยี่สิบห้า เนาะอ่ะเดี๋ยวค่อยเขียนไว้ทีหลัง ต่อมา ทีนี้แหละเริ่มเอา เลขหกเข้าไปคูณละ นะเอาเข้าไปคูณละเราเลยได้ออกมาว่า หก x ยกกำลังสองเนาะแล้วก็หกไปคูณสิบเป็นลบหกสิบ x แล้วก็บวกยี่สิบห้าคูณหกเป็นเท่าไหร่อ่ะทดหน่อย หกห้าสามสิบใส่ศูนย์ทดสาม หกสองสิบสอง สิบสามสี่สิบห้า ร้อยห้าสิบ บวกกับร้อยห้าสิบ สวยๆจบอ่ะ y นะคะ หนึ่งจุดแปด เช่นเดียวกันมันมีลบหนึ่งนะไอ้ลบวงเล็บแต่ว่ามันคือลบหนึ่งเนาะ y ของเราเท่ากับกัวหลงใส่ไว้เลขหนึ่ง นะคะหน้าของเราคือเลข สอง เอ็กซ์ อืมอย่าลืมนะ สอง เอ็กซ์ หน้า หลังคือเลขเจ็ด ใส่มาหน้ากำลังสองก็ สอง เอ็กซ์ ทั้งหมดกำลังสอง สูตรบวกบวกสองคูณหน้า คือ สอง เอ็กซ์ คูณหลังคือเจ็ด บวกหลังกำลังสองอ่าเจ็ดกำลังสอง เนาะ ต่อไปลบหนึ่งอยู่ที่เดิมอ่ะทำตรงนี้เห็นไหมมีวงเล็บเล็กก่อน ก็เป็น สอง เอ็กซ์ ทั้งหมดกำลังสองก็คือเท่าไหร่สองกำลังสองแล้วก็ x กำลังสองเป็น สี่ เอ็กซ์ ส่วนตรงนี้เป็นไงสองคูณสองคูณเจ็ด สองคูณสองเป็นสี่ สี่คูณเจ็ดเป็น ยี่สิบแปด เอ็กซ์ อ่ะเจ็ดกำลังสอง สี่สิบเก้า เออนะปิดวงเล็บ จากนั้นอ้าวมีลบหนึ่งเราก็จะเอาลบหนึ่งเข้าไปคูณแต่ละตัวอุ๊ยครูลืมอะไรครูลืมกำลังสองนี่เห็นไหมอย่าลืมเชียวนะ เอออ่ะก็เป็นลบ สี่ เอ็กซ์ กำลังสองลบ เห็นไหมถ้าไปลบเนี่ยหมายความว่าเครื่องหมายมันตกข้ามเลยถ้ามีลบหนึ่ง เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปคิดตัวเลขเยอะ ใส่แต่เปลี่ยนเครื่องหมายบวกก็เป็นลบ จบสวยๆสำหรับ หนึ่งจุดแปด กับหนึ่ง เอ้ย หนึ่งจุดเจ็ด กับ หนึ่งจุดแปด ต่อไปนะข้อ หนึ่งจุดเก้า นะคะ y เท่ากับนะสามทำในวงเล็บก่อนนะคะอ่ะ โดยที่ หน้าของเราอ่าหน้าของเราคือ x หลังของเราคือเลขหนึ่ง อ้าวเริ่มละ หน้ากำลังสองบวกสองคูณหน้าคูณหลัง นะบวกหลังกำลังสองอ่า แล้วก็ลบกับสี่ y เท่ากับนะทำในวงเล็บให้เรียบร้อยสามวงเล็บ x กำลังสองบวก สอง เอ็กซ์ บวกหนึ่ง แล้วก็ลบสี่ก็แปะไว้ที่เดิม ตรงนี้เราก็เอาเลขสามเข้าไปคูณ เออ นะได้ออกมาเป็น y เท่ากับ สาม เอ็กซ์ ยกกำลังสองถูกปะเข้าไปคูณอีกบวก หก เอ็กซ์ แล้วก็เข้าไปคูณอีกบวกสาม แล้วก็มีลบสี่ y ของเราจึงเท่ากับ สาม เอ็กซ์ กำลังสองบวก หก เอ็กซ์ เนาะไอตัวนี้พวกเดียวกันตัวเลขมารวมกันลบด้วยหนึ่งต่อ อืม หนึ่งจุดสิบ นะคะ y y เท่ากับ อ่ะ หน้าของเราคืออะไร มีเศษส่วนด้วยนะหน้าของเราคือ x หลังเราคือเลขห้า เนาะได้ออกมาว่า เอ่อลบหนึ่งส่วนสองเอาไว้ที่เดิมก่อนนะหน้าของเราคือ x กำลังสอง ถูกปะ บวกสองคูณหน้าคูณหลังหลังคือห้า บวกกับหลังยกกำลังสองแล้วก็ลบสิบเอ็ดอ่าไม่ต้องไปซีเรียสมันนะวูมีเศษส่วน ที่เราไม่สามารถ ทำให้เศษส่วนหายไปได้เพราะเราต้องการให้อยู่ในรูป y ตัวเดียว y เดียวๆดังนั้นมันต้องทำอยู่เฉพาะทางด้านขวาอย่างเดียวทางด้านซ้ายไม่ต้องไปยุ่งมัน นะไม่ต้องไปยุ่งกับ y มัน y เท่ากับ ตรงนี้ยังไม่เรียบร้อยนะลบหนึ่งส่วนสองวงเล็บให้เรียบร้อยก่อน อ่ะหน้ากำลังสอง x กำลังสองบวกสองคูณห้าเป็น สิบ x บวกด้วยยี่สิบห้าแล้วก็ลบสิบเอ็ดเดิม ถึงตรงนี้เราก็จะเอาลบหนึ่งส่วนสองเข้าไปคูณ นะเข้าไปคูณได้ออกมาว่า y เท่ากับลบหนึ่งส่วนสองอ๋อเดี๋ยวลบหนึ่งส่วนสองไปคูณกับ x กำลังสองเนื่องจากข้างบนเป็นหนึ่งไงดังนั้นแสดงว่าเอาตัวข้างในวงเล็บนี้แหละแล้วใส่ส่วนสองซะ อ่านะแล้วใส่ส่วนสองซะเป็น x กำลังสองส่วนสอง เครื่องหมายสำคัญระวังด้วยอ่ะเป็น สิบ x ส่วนสองเฮ้ยตัดได้นะตัดได้อ่าได้ไงเดี๋ยวค่อยมาตัดใส่อีกทีเป็นห้าแล้วก็บวกกับยี่สิบห้าส่วนสองลบสิบเอ็ด โอเคไหมอันนี้ก็อยู่ที่เดิม y เท่ากับลบ x กำลังสองส่วนสองอันนี้ก็เป็นลบ ห้า x แล้วก็ อ่ะไอตัวนี้นะมันเป็นพวกเดียวกันถูกปะทำให้มัน เอ่อบวกลบกันได้ซะคูณสองคู่ ได้ออกมาเป็นเท่าไหร่ตรงนี้เป็นยี่สิบสอง บวกยี่สิบห้าส่วนสอง แล้วก็ลบยี่สิบสองส่วนสอง เราเลยได้ออกมาว่าลบ x กำลังสองส่วนสองลบ ห้า x นะ เอ๊ะครูว่าครูผิดตรงไหน <laughs> เครื่องหมายตายแล้วดีนะเนี่ยเออ สังเกตได้ก่อนนะเมื่อกี้เฉลยกับเพื่อนไปละนะเพิ่งนึกได้ว่าคนมันไม่ใช่ตัวเลขนี้นี่นะออกมาเป็นลบนะเพราะว่าลบเจอบวกกลายเป็นลบเห็นไหมต้องระวังแบบครูยังพลาดเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยคนเรามันพลาดได้แต่ต้องระวังให้ดีด้วย กลายเป็นลบสี่สิบเจ็ดส่วนสอง สวยๆจบแล้ว โอเคเนาะ ไปต่ออ่ะสิบเอ็ดกับสิบสองสองข้อสุดท้าย นะ เอออ้าวมันได้ไหมได้ได้ได้เอาเขียนสูตรอีกครั้งนะเขียนสูตรนี้ครูมาผูกข้างล่างนะ y เท่ากับ ax กำลังสองบวก bx บวก c และ และอ่ะแล้วก็เอ่อกำลังสองสมบูรณ์เนาะกำลังสองสมบูรณ์บอกว่าไงหน้าบวกลบหลังทั้งหมดยกกำลังสองเท่ากับหน้ากำลังสองบวกลบสองหน้าหลัง บวกหลังยกกำลังสอง ข้อสิบเอ็ดนะคะมา เริ่มละหาหน้าหลังเราก่อนหน้าคือ x หัวนี้มีต้องสองวงเล็บแน่หลังคือสอง นะ แล้วก็อีกอันนึงนะหน้าคือ x หลังคือสี่ โอเคเนาะ มา y โอ้แต่เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวเราจะจับโยกทั้งหมดนี้ก่อนอืม นะจับโยกทั้งหมดนี้ก่อน ไปให้มันอยู่เพื่อให้ y อยู่ตัวเดียว เริ่มละ y เท่ากับสองวงเล็บทางขวาเหมือนเดิมไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับมัน นะ x บวกสี่ทั้งหมดกำลังสองลบหนึ่งแล้วก็บวกอยู่ย้ายไปลบ x กำลัง x ลบสองทั้งหมดยกกำลังสอง เริ่มกระจายละ y เท่ากับสองที่เดิม นะหน้ากำลังสองคือ x กำลังสองถูกปะ สูตรบวกสองคูณหน้าคือ x หลังคือสี่ บวกกับหลังก็คือสี่ยกกำลังสอง อ่าแล้วก็ลบกับหนึ่ง นะตัวนี้ก็เช่นกันมันเป็นลบแสดงว่าคือลบหนึ่งนะอ่า แล้วก็ลบหนึ่งคูณกับระวังให้ดีนะอย่าไปสับสนนะอ่าหน้ากำลังสองคือ x กำลังสอง นะสูตรลบสองอ่า ลบสองคูณหน้าคือ x หลังคือเลขสอง ถูกป่ะบวกกับหลังก็คือเลขสองยกกำลังสอง ต่อไป y เท่ากับ ทำให้เรียบร้อยก่อนสองวงเล็บ x กำลังสอง สองคูณสี่เป็นแปดบวก แปด x บวกสิบหก สี่กำลังสองคือสิบหก ลบหนึ่งเอาลบหนึ่งเข้าไป ยังไม่ยังยังยังนี่หว่าทำให้เรียบร้อยก่อนลืมลบหนึ่งวงเล็บ x กำลังสอง สองคูณสองเป็นสี่ลบ สี่ x บวกสี่ ตรงนี้ค่อยเอาเข้าไปคูณได้ละ นะทั้งสองวงเล็บเลย อ่าไอ้วงเล็บที่สองเนี่ยมันเป็นลบหนึ่งเพราะฉะนั้นเปลี่ยนแค่เครื่องหมายเนาะเราเลยได้ออกมาว่าบรรทัดต่อไป สอง x กำลังสองบวก สิบหก x บวก แปด สอง สิบหกนะสิบหก สอง สามสิบสอง ลบหนึ่ง ลบเอาลบหนึ่งเข้าไปคูณลบ x กำลังสองบวก สี่ x แล้วก็ลบสี่รวมพวกจาก นะ สอง x กำลังสองกับลบ x กำลังสองเลยได้ออกมาเป็น x กำลังสองก่อน อ่ะ สิบหก x กับบวกสี่เป็น บวก ยี่สิบ x อ่าแล้วก็
ครับ
ตัวนี้สามตัวเลยบวกสามสองลบหนึ่ง บวกสามเอ็ด สามสิบเอ็ดโอ้โหคิดยากอ่ะกูขอลบนี้ก่อนละกันลบหนึ่งกับลบห้าลบสี่เป็นลบห้าลบห้าแล้วก็ลบบวกสามสองเป็น บวก ยี่สิบเจ็ดเออเนาะ โอเคปะจบเห็นปะจากยาวปืดๆเลยอยู่แค่นี้ หนึ่งจุดสิบสองนะคะเหมือนกันค่ะก่อนอื่นเดี๋ยวเราโยกนี้ก่อนละกัน นะโยกอันนี้ก่อนเริ่มละ y เท่ากับ เจ็ดวงเล็บ อ่ะ x ลบหนึ่งทั้งหมดกำลังสอง บวกสี่จากลบย้ายไปเป็นบวกสามวงเล็บ x บวกห้าทั้งหมดยกกำลังสอง อ่ะทีนี้บรรทัดต่อไปก็กระจายกำลังสองสมบูรณ์ นะหน้าคือ x หลังคือหนึ่งอันนี้หน้าคือ x หลังคือห้า อ่ะเสร็จเรียบร้อยนะ เจ็ดอยู่ที่เดิมใช้สูตรกำลังสองสมบูรณ์หน้ากำลังสองคือ x กำลังสอง เนาะแล้วก็ลบสองคูณหน้าคือ x หลังคือหนึ่ง บวกกับหลังซึ่งเป็นหนึ่งยกกำลังสองอันนี้วงเล็บหน้าเสร็จเรียบร้อย บวกสี่ วงเล็บหลังอ่านะก่อนที่จะเอาสามไปคูณกำลังสองสมบูรณ์ให้เรียบร้อยก่อนนะสามวงเล็บนะคะหน้ากำลังสอง บวกสองคูณหน้าคูณหลังอ่า บวกกับหลังยกกำลังสอง เนาะอ้าวบรรทัดต่อไป ทำวงเล็บให้เรียบร้อยก่อนเจ็ดวงเล็บ x กำลังสองสองคูณหนึ่งคือสองเนาะลบสอง x หนึ่งกำลังสองคือเลขหนึ่ง บวกสี่ยาเอาไปคูณอย่าไปบวกกันเชียวนะสามนี่เป็นของวงเล็บนี้นะเออ
ครับผม
อย่าลืม ลืมปิดวงเล็บละบวกสามแล้วก็วงเล็บอ่าระวังให้ดีด้วย
ผม
x กำลังสอง สองคูณ x คูณห้าเอาสองคูณห้าเป็นสิบบวกกับสิบ x แล้วก็บวกกับยี่สิบห้า เนาะได้ออกมาถึงตรงนี้แหละเราก็จะใช้เข้าไปคูณในวงเล็บ เออ เข้าไปคูณทั้งสองวงเล็บเลย ได้ออกมาว่า เจ็ด x กำลังสอง ลบสิบสี่ x แล้วก็บวกเจ็ด อ่าเลขสี่ที่เดิม เอาสามเข้าไปคูณ สาม x กำลังสองบวก สามสิบ x สามคูณยี่สิบห้าบวกเจ็ดสิบห้า รวมพวกกันนะคะมีอะไรบ้างกำลังสองมีเจ้านี่อ่า สี่ x กำลังสองกับ สาม x กำลังสองเนาะเป็น เจ็ด x กำลังสอง แล้วก็ ต่อไปมีอะไรอีกลบ สิบสี่ x กับบวก สามสิบ x เหลือเท่าไหร่ บวก สิบหก x ถูกไหมต่อไป บวกเจ็ดบวกสี่บวกเจ็ดสิบห้าอ่าเอา เอาอันนี้ก่อน บวกเจ็ดบวกสี่บวกสิบเอ็ดบวกสิบเอ็ดบวกกับเจ็ดสิบห้าเป็นแปดสิบหกบวกแปดสิบหกสวยๆ ออกมาเป็นเช่นนี้นะ เอาละค่ะ วันนี้นะ อัดคลิปวิดีโอจบไว้แค่นี้ก่อนนะ เดี๋ยวครั้งหน้านะคะ ถ้าให้การบ้านไว้ก็ ทิ้งเอาไว้ให้ก็จะเฉลยลักษณะนี้อีก ถ้าขยันพอ <laughs> ไม่ได้เรียกว่าขยันพอ ถ้ามีเวลาว่างพอดีกว่า สวัสดีค่ะทุกคน